ไปดูเรื่องของการรวมพลังแห่งความศรัทธานะครับทางด้านของรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครับได้เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีร่วมใจระดมทุนสร้างซุ้มประตูวัดเจริญธรรมที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ครับทางด้านของพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดเจริญธรรมหรือว่าวัดกือลองตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งงานทอดผ้าป่าครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะนำเงินระดมทุนครับหรือว่าปัจจัยเนี่ยไปก่อสร้างในการสร้างซุ้มประตูวัดโดยภายในพิธีนะครับก็มีพระมหาอธิปัตย์กิติยาโนเจ้าอาวาสวัดวชิระปราการอำเภอรามันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และก็มีหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้ครับ
โดยพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะมีผู้มีจิตศรัทธานะคะร่วมกันบริจาคสมทบทุนเป็นยอดถวายปัจจัยรวมทั้งสิ้น 174,800 บาทด้วยกัน และจะมีการนำเอาปัจจัยนี้ค่ะไปสร้างก่อสร้างนะคะเป็นซุ้มประตูของวัดให้สมบูรณ์ค่ะซึ่งปัจจุบันได้มีการดำเนินการก่อสร้างมีความกว้างมีความก้าวหน้านะคะอยู่ที่ประมาณ 65% ด้วยกัน และจะมีการนำปัจจัยส่วนหนึ่งไปทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องนะคะชาวพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ที่จะมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นอิ่มบุญนะคะแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา มีพิธีในการถวายผ้าป่าการแสดงรำมโนราการแสดงเชิดสิงโตค่ะการแสดงการรำมวยนะคะมีโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็มีหลากหลายโชว์ที่เกิดขึ้นในงานนี้ค่ะสำหรับการทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะก็จะมีขบวนแห่ค่ะเป็นแห่ผ้าป่าซึ่งก็จะมารวมกันไว้ที่วัดนะคะเขาบอกบรรยากาศค่อนข้างที่จะสนุกสนานหลายคนก็มาร่วมเป็นนางฟ้าหน้าพุ่มกฐินกัน